เรากำลังแบบยืนอยู่ปากเหวของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ เอ จี ไอ เนี่ยกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลก แล้วคือความเร็วของมันเนี่ยเขาเรียกว่าเหนือกว่าเลขชี้กำลัง
ครับคำนี้ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เร็วขึ้น สอง เท่า สี่เท่า
ค่ะ
แปด เท่า
ค่ะ
แต่มันเป็นความเร็วที่เร่งตัวเองขึ้นไปอีกจนแบบ สมองเราอาจจะตามไม่ทันเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วพอมาดูที่เศรษฐกิจไทยที่เอ่อโครงสร้างมันก็เปราะบางอยู่แล้วไงคะ ทั้งเรื่องแรงงานทักษะไม่สูงที่เยอะมากๆ แล้วก็หนี้ครัวเรือนที่สูงลิ่วคำถามก็คือเราจะรับมือกับคลื่นยักษ์ลูกนี้ยังไง
ซึ่งเนี่ยแหละครับคือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ว่าปรัชญาที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ อย่างเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันจะช่วยให้เรารอดจากพายุ เอ จี ไอ ลูกนี้ได้จริงๆหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า เอส อี พี หรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ได้บอกให้เราปฏิเสธเทคโนโลยีนะ
อ๋อ ไม่ใช่การหนี
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันเป็นเหมือนกรอบความคิดเป็น framework ในการสร้างภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ เหมือนเราตอกเสาเข็มให้บ้านเราแข็งแรงก่อนที่พายุจะมา โดยแกนหลักๆของมันเลยนะ มันจะมีอยู่ สาม ห่วง
สามห่วง
ครับ ก็คือพอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน
อืมอืม
แล้วก็จะมีอีก สอง เงื่อนไขพ่วงมาด้วย ก็คือความรู้กับคุณธรรม
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะจากเรื่องใกล้ตัวที่สุดก่อนเลยดีกว่า ในยุคที่ เอ จี ไอ มันขับเคลื่อนโฆษณาที่แบบรู้ใจเรายิ่งกว่าแฟนเราซะอีกเนี่ย หลักปรัชญานี้จะมาช่วยเราได้ยังไงคะ
มันเริ่มจากห่วงแรกเลยครับ คือหลักความพอประมาณ พูดง่ายๆก็คือการมีวินัยกับตัวเอง
วินัยทางการเงิน
ใช่ครับ รู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรคือความอยากที่ถูกอัลกอริทึมมันกระตุ้นขึ้นมา การทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆ เนี่ย ช่วยได้เยอะมากเลยนะ
อ๋อ เพื่อไม่ให้เราเผลอไปสร้างหนี้เกินตัว
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเราอยู่แล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรากำลังสร้างเอ่อเกราะป้องกันทางจิตวิทยาให้กับความคิดตัวเองเลยใช่ไหมคะ ป้องกันไม่ให้โฆษณาที่ เอ จี ไอ ส่งมายิงเราจนพรุน
ใช่เลยครับ ใช้คำนั้นได้เลย ซึ่งมันก็จะเชื่อมไปที่ห่วงถัดไปโดยตรงเลย คือการมีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เพราะพอเราไม่สร้างหนี้ใหม่ เราก็เริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่ากันชนทางการเงินได้
เงินสำรองฉุกเฉิน
นั่นแหละครับ ในโลกที่ เอ จี ไอ อาจจะทำให้รายได้เราผันผวนหรือไม่แน่นอน การมีเงินสำรองไว้เนี่ย กลายเป็นเรื่องจำเป็นสุดๆเลย
จริงด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ เพราะท่านแอ่งรายได้หลักอย่างงานประจำมันสั่นคลอนขึ้นมาจริง ๆ แค่มีเงินออมอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แล้วในมุมของอาชีพเลยล่ะคะ เราจะใช้ เอส อี พี ปรับตัวยังไง
ตรงนี้คือจุดที่หลักความมีเหตุผลจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากครับ
การมีเหตุผล
ครับ คือการมองเกมยาว ไม่ใช่แก้ปัญหาระยะสั้นเฉพาะหน้า อย่างในข้อมูลเขาเปรียบเทียบว่า การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย มันอาจจะช่วยได้บ้าง แต่มันเหมือนแค่การสกัดจุด
อื ม
แต่ทางรอดที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย คือการเปลี่ยนเส้นเอ็นล้างไขกระดูกเลย
โอ้โห ฟังดูเจ็บน่าดูเลยนะคะ แต่ก็น่าจะจริง แล้วคำว่าทักษะที่ เอ จี ไอ แทนที่ไม่ได้เนี่ย เขาเจาะจงกว่านี้ไหมคะว่ามันคืออะไรบ้าง
ครับ หลักๆ ก็คือทักษะที่ต้องใช้ความเป็นมนุษย์สูงๆ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ หรือว่าการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันต้องอาศัยเงื่อนไขความรู้ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราต้องอัปเดตตัวเองอยู่เสมอ เพื่อที่จะมองว่า เอ จี ไอ เนี่ยเป็นคู่หู
ไม่ใช่คู่แข่ง
ถูกต้องครับ เป็นคู่หูที่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่คู่แข่งที่จะมาแย่งงานเรา
ฟังดูเหมือนว่า เอส อี พี ไม่ได้จบแค่เรื่องการเงินหรือการงานส่วนตัวเลยนะคะ แต่มันโยงไปถือภาพที่ใหญ่กว่านั้นด้วย
แน่นอนครับ มันขยายผลไปถึงระดับประเทศได้เลย มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ สอง เรื่องเลยนะ
ค่ะ
เรื่องแรกคือ ภูมิคุ้มกันทางอาหาร ลองนึกภาพการเอาหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ มาผสมกับเทคโนโลยี เอ จี ไอ
อย่างเช่นโดรนหรือเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ มันจะเกิดเป็นเกษตรวิถีใหม่ หรือ Smart Farming ที่สร้างความมั่นคงทางอาหารได้จากระดับชุมชนเลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วอีกเรื่องล่ะคะ
อีกเรื่องคือภูมิคุ้มกันทางสังคมและข้อมูลครับ คือในยุคที่ Deepfake หรือการหลอกลวงออนไลน์มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย
ค่ะ อันนี้น่ากลัวมาก
ๆ เงื่อนไขคุณธรรมจะเป็นหัวใจสำคัญเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เริ่มออกกฎเกณฑ์กำกับการใช้ เอ ไอ ในสถาบันการเงินแล้วนะ โดยจะเน้นเรื่องความโปร่งใสและก็ความเป็นธรรม
ถ้าให้สรุปแก่นของมันจริง ๆ ก็คือเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่การปฏิเสธ เอ จี ไอ แต่เป็นเหมือนเออระบบปฏิบัติการในหัวของเรา ที่ช่วยให้เราใช้เทคโนโลยีอย่างสมดุล มีภูมิคุ้มกันตั้งแต่เรื่องเงินในกระเป๋า ไปจนถึงความมั่นคงของประเทศเลย
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากเลย และผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขบคิดมาก ๆ จากข้อมูลชุดนี้ เขาระบุว่า เอส อี พี เนี่ยทำหน้าที่เป็นนกลไกชะลอความเร็วเชิงพฤติกรรม
กลไกชะลอความเร็ว
อะไรขึ้นมาได้บ้าง เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจของเรานั้นรอบคอบและยั่งยืน ไม่ใช่แค่รวดเร็วเพียงอย่างเดียว